สวัสดีครับผมน้องแฟรงกี้กันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัด
วัดป่าธรรมชาติ
<coughs> วัดป่าธรรมชาติ
บ้านบึง
บ้านบึงจังหวัดชลบุรี วันนี้นะครับเราจะมาทำการปิดทองพระพุทธ
ญาณมุนี
ยานุรี คือแบบมันแบบ อ่านไม่ค่อยออกอะ
<laughs>
ก็เราทำการปิด องค์พระ
โมคคัลลา
โมคคลากับ
ไปแล้ว
เหลือไปแล้ว
เหลือพระสารีบุตรนะครับนี่
เหลือพระสารีบุตร
กับพระพุทธญาณมุนีนะครับเราจะทำการปิดทองในวันพรุ่งนี้ วันนี้เรามาดูก่อนว่าเขาตั้งนั่งร้านเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเมื่อคราวที่แล้วครับเราได้มาปิดทองพระโมคคัลลาไปนะครับ โดยพวกเราแล้วก็พวกชาวบ้านแล้วก็แม่ชีที่วัดนะครับ ช่วยกันปิดทอง เสร็จแล้ว ครับ ตอนแรกตั้งทางวัดตั้งดังร้านไว้นะครับโดยหลวงพี่องค์นี้องค์รูปเดียวครับ หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้อันตรายส่งทีมงานจากวัดหนองเขินมาโดยนำโดยหลวงพี่นันครับและช่างนุ ต้องปลอดภัยใช่ไหมครับ <laughs> มาคุมงานเองเลยครับมาคุมงานเองเลย สั่งซื้อไม้ เพื่อจะมาทำนั่งร้านนะครับ ก็ต้องรื้อนั่งร้านเก่าทิ้ง เดี๋ยวไปดูว่าเมื่อ ตั้งเสร็จแล้วเป็นอย่างไร ใช้หมดครับทั้งแรงงานหญิงทั้งแรงงานชาย <laughs> ขวามือขวามือ เอามาไป ขึ้นแบกของนี่ไปวางกองมนุษย์ ไป ค่อยวางค่อยวางค่อยวาง ช้าช้าช้า ช้าค่อยวาง ค่อยวาง เปลี่ยนเมื่อกี้เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือหงายมือ อย่างนี้อย่างนี้หงายอย่างนี้หงายอย่างนี้ หงายค่อยวางค่อยวาง ระวังระวังเสี้ยนตามมือ อันนั้นไปเอาอันใหม่มา ไปอันใหม่มา นะครับการ ต่อนั่งโอ้ย การต่อนั่งร้านกำลัง เริ่มขึ้นนะครับโดยมีหลวงพ่อ กำลังคุมงานอยู่อย่างใกล้ชิดครับ งานครับงานพระธรรมแท้ๆครับงานพระธรรมแท้ๆส่วนทางนี้เด็กๆก็กำลัง ขนไม้กันมาครับ ขนไม้ยูคากันมาเพื่อทำนั่งร้านนะครับ เดินมาเดินมา ช้าช้าช้าเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน เปลี่ยนด้านระวังระวังระวัง ระวังระวังระวัง เบาเบาเบา ปล่อยโอเค ไปไปเลย เด็กน้อยเด็กน้อยคนนี้ระวังนะระวังนิ้ว <laughs> นี่ครับปลาล้วนโดเรมอนครับ
เออพ่อหลงให้เอาอยู่ใครจะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยชีวิตเป็นไงบ้าง <laughs> มา เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก โอเคค่อยวางให้ช้า ช้า ปล่อยดีระวัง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  ดีมากไป เวลาผ่านไปครับเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ เกือบชั่วโมงของการตั้งร้านก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างและใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับ นี่คือนั่งร้านพระธรรม ครับและแล้วครับการตั้งนั่งร้านก็ เกือบสมบูรณ์ 100% แล้วครับ สำหรับนี่ครับก็ความสูงก็ สำหรับคนกลัวความสูงอย่างผมก็แค่ เหงื่อแตก เหงื่อแตกจริงครับไม่ได้พูดเล่นนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว นั่งร้านก็แข็งแรงสมบูรณ์พรุ่งนี้ทำการปิดทองได้ นั่งร้านพระธรรม พระธรรมจริงๆครับโดยหลวงพี่นันวัดหนองเขิน ควบคุมงานโดยท่านเจ้าวาดวัดหนองเขินครับอยู่ข้างล่าง เด็กซ่อมพระ วัดป่าสามัคคีธรรม ในที่สุดก็ได้ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ การตั้งนั่งร้านก็ได้เกือบสมบูรณ์ครับกำลังเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนั่งร้านพระธรรมนะครับนั่งร้านพระธรรมโอ้โหโยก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  ทดลองโยกครับ สำหรับคนกลัวความสูงอย่างผมนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับ นั่งร้านพระธรรมครับโดยหลวงพี่นันวัดหนองเขินและควบคุมการผลิตควบคุมการก่อสร้างโดย ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเขินครับท่านยืนสั่งการอยู่ข้างล่างเลยนี่ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครับนั่งร้านนี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเสร็จแล้ว ไม่สุดครับกับเวลาชั่วโมงกว่าๆครับ นั่งร้านพระธรรมก็เสร็จสมบูรณ์ เพื่อเตรียมงานปิดทองในวันพรุ่งนี้ครับ ที่วัดป่าธรรมชาติบ้านบึง ชลบุรี มีบันไดขึ้นด้วยดูนี่มีบันไดขึ้นด้วย นั่งร้านแข็งแรงมากปิดทองอย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวตก